ประเทศลาวเป็นประเทศเดียวในโลก ที่ประชาชนเนี่ยต้องออกเงินเก็บเงินกันเองสร้างถนน ถ้าแบบนี้ก็ไม่ต้องมีรัฐบาลไม่ต้องมีฝ่ายบริหารใช่ไหม สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ตอนนี้ทั้งเมืองไทยกับประมาณตอนเช้า ทักทายพี่น้องทุกคนก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พี่น้องครับ มาเบิ่งประชาชนในสปป.ลาว ออกเงินเก็บเงินกันสร้างถนนหาทุนด้วยตัวเอง สร้างถนนเข้าหมู่บ้าน โดยที่ไม่ได้พึ่งพารัฐบาลลาว ไม่ได้รับอะไรจากรัฐบาลลาวเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวลองไปดูคลิปน้องคนนี้สาวลาว สาวลาวคนนี้เป็นคนที่สู้ชีวิตนะ น้องคนนี้เก่งครับ ผมเห็นน้องทาง เฟซบุ๊ก บ่อยมากนะครับ เป็นแม่ค้าออนไลน์ตัวน้อยๆนะครับ
เมืองใดแขวงใดบ้านใด ประชาชนพากันเฮ็ดทางเองก็คืออยู่บ้านห้วยหมื่นเมืองท่าปางทองแขวงสะหวันนะเขตประเทศลาวทุกคนบ่ได้เฮ็ดแต่ทางเองอย่างเดียวเลยเนาะขัวก็เฮ็ดเองคือกันไป
มีคนคอมเมนต์ว่าทำไมประชาชนต้องมาทำถนนหนทางเองแล้วรัฐบาลล่ะ จากคลิปก่อนที่จันว่าว่าทางเบตงหรือว่าทางคอนกรีตอิหยังบ่เขาเอิ้นนี่แต่ก็บ่ฮู้ประชาชนเฮาเป็นคนเฮ็ดแล้วก็ออกเงินเอง เก็บกันในแต่ละหลังคาเรือน และเวลาเฮ็ดก็มาเฮ็ดนำกัน แบ่งกันเฮ็ดในแต่ละมื้อหนทางที่เราทำจะเป็นทางหมู่บ้านนะทุกคน ไม่ใช่เส้นทางใหญ่และก็ทางซอยแบบนี้ จันบ่ฮู้ว่าอยู่ประเทศอื่นบ้านอื่นทางซอยของหมู่บ้านนะรัฐบาลเป็นคนเฮ็ดให้บ่แต่ว่าพวกเฮานะเฮ็ดกันเอง เก็บกันเอง ออกแรงงานกันเอง มูลค่านี่ก็น่าจะประมาณหลายร้อยล้านอยู่ เพราะว่าเฮ็ดมานี่สองปีกว่าและเฮ็ดไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย เอาตามกำลังที่ตัวเองเฮ็ดได้ เงินที่ได้จากการบริจาค เงินที่ได้จากการเก็บของแต่ละหลังคาเรือน และก็เงินที่ได้จากการเฮ็ดบุญในแต่ละปางบุญก็เอามาเฮ็ดทาง อันนี้เป็นทางใหญ่ที่ทุกคนเว้าถึงเด้อแม่นได้ประมาณ สามสี่ ปีแล้ว บ้าน
โทษที นี่แหละครับทุกคน ผมไม่ต้องวิจารณ์ ผมไม่ต้องอธิบายนะ ทุกคนก็เห็นใช่ไหมครับ ที่ผมวิพากษ์วิจารณ์ที่ผ่านมา อันนี้คือสภาพความเป็นจริงในปัจจุบัน ที่ประชาชนเนี่ยต้องเก็บเงิน อันนี้คือตรงข้ามมุกดาหารของประเทศไทยก็คือสวรรณเขต อยู่ในอำเภอหนึ่งของอ่าสวรรณเขต ประชาชนต้องออกเงินกันเก็บเงินครอบครัวละหนึ่งล้านกีบตามในคลิป ซื้อปูนแล้วก็ แรงงานก็ประชาชนเอง ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ช่วยกัน อยากได้ถนนคอนกรีต แล้วน้องก็ยังฝากถาม อ่า อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย ประเทศอื่นเป็นเหมือนประเทศ อ่า บ้านหนูไหม อ่า ที่ประชาชนอยากได้ถนนทางเข้าหมู่บ้านเนี่ย ต้องเก็บเงินกันเองไหม อยู่ในเมืองไทยไม่มีครับ เมืองไทยนะครับ หมู่บ้านไหน ตำบลไหนไม่มีถนนคอนกรีต มันจะมี อ่า นักการเมืองท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็น อบต อบจ อะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับ เขาจะเสนอเอางบประมาณมาพัฒนา ไม่ต้องมาลำบากกับประชาชน ถ้าเมืองไทยนะ ถ้าอยากทำถนนเข้าหมู่บ้านต้องเก็บกับประชาชน ครอบครัวละ สี่พัน บาท สามพัน บาทนี่ ผมว่ามีการประท้วงใหญ่เลยนะ เกิดขึ้นนะครับ แต่ในสปป.ลาวทุกคนก็เห็น อันนี้นี่คือความลำบากของประชาชน แบบนี้ครับไม่ต้องมีรัฐบาลก็ได้ใช่ไหมทุกคน ไม่มี ไม่ต้องมีรัฐบาล ใครก็เป็นนายกได้ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร ไม่ต้องไปสนใจประชาชนจะถนนฝุ่นแค่ไหนก็แล้วแต่เป็นหลุมเป็นบ่อก็แล้วแต่ คุณอยากได้ถนนเข้าบ้าน คุณก็เก็บเงินกันเอง คุณก็หาระดมทุน อย่างที่น้องก็พูดในคลิปนะครับ ต้องรอเงินบริจาคมา บางคนก็บางทีก็ต้องทำบุญ เพื่อหาสมทบทุน ซื้อปูน ซื้อหิน ซื้อทราย ซื้อเศษ ซื้อลุง ซื้อเหล็ก ซื้อลวด แล้วมาออกทำด้วยตัวเอง นี่ผมยังพูดเลยครับ มันไม่มีประเทศไหนในโลกที่ทำแบบนี้ มีแต่สปป.ลาวนี่ไง นี่ผู้นำลาวนะเนี่ยนะครับ จริงแล้วผมไม่ได้รู้จักน้องนะ แต่ผมเลื่อนเจอบ่อยทาง TikTok ทาง Facebook บางทีเนี่ย น้องเขานำเสนอนี่มันคือความจริง ก็บ้านน้องเขาเป็นแบบนั้นจริงๆ จะไปเอาผิดน้องก็ไม่ได้ จะไปมองว่าน้องนี้ต่อต้านรัฐบาลก็ไม่ได้ ก็บ้านเขา เฟซเขา เขามีสิทธิ์ที่จะนำเสนอนะครับ ผมขึ้นเพจให้นะครับ ทุกคนก็ไปดูเอง ว่ามันเกิดขึ้นจริงไหมในสปป.ลาวนะครับ อย่างที่น้องทำค้าขายออนไลน์ ส่วนมากก็จะอยู่กับคนไทยนะครับ ซื้อขายกับคนไทย บางคลิปน้องนะครับ บางทีน้องพูดภาษาไทยใช่ไหม มันก็จะมีคนไปพิมพ์เขียนด่าว่าลืมชาติลืมกำพืชตัวเอง แต่น้องก็ยังสู้ที่จะตอบคอมเมนต์ อ่า น้องถือว่ามีสตินะ ไม่ใช้อารมณ์ไม่ด่ากลับนะครับ ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่รู้ รู้จักเข้าใจความคิดของพวกมนุษย์ถ้ำไงนะครับ อ่า น้องเนี่ยผมเห็นนะครับชีวิต อ่า ผมเลื่อนผ่านเจอไม่ได้รู้จักกับน้องนะ เลื่อนผ่านเจอบางทีน้องก็เป็นคนหนึ่งที่เปรียบเสมือนเป็นหัวหน้าครอบครัว อ่า ในครอบครัวก็ต้องรออาศัยกินกับน้องนะครับ ซะส่วนใหญ่ อ่า น้องต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะครับ ต้องทำการค้าขายทุกอย่าง อ่า สิ่งที่น้องนำเสนอไปเนี่ย น้องแค่อยากให้รู้ว่าที่บ้านน้องเนี่ยมีถนนคอนกรีตแล้วนะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปพาดพิงรัฐบาลใดๆนะ เหมือนกับว่าเออน้องไม่มีถนนดินแดงแล้วนะ อ่า ถนนที่สร้างเนี่ยคือเก็บเงินกันเอง ช่วยกันเอง อ่า น้องอาจจะเข้าใจว่า อ่า ถนนทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยประชาชนต้องช่วยกันเอง หรือมันไม่ใช่หน้าที่รัฐบาลหรือเปล่า เพราะคนลาวส่วนมากเกิดมามันก็ถูกปลูกฝังในลักษณะนี้ว่า อ่า จะจะสร้างสะพาน ก็ต้องเก็บเงินกันเอง เห็นไหมที่น้องพูดบอกว่าไม่เฉพาะเก็บเงินทำถนนนะ ขัวก็ต้องต้องเก็บเงินกันเอง เฮ็ดขัวก็หมายถึงว่าขัวก็หมายถึงว่าสะพาน ถูกต้องไหมครับ อันนี้คือถ้าประชาชนคนในลาวออกมาพูดแบบนี้เนี่ย ผมว่ารัฐบาลลาวอาจอาจจะเห็นนะ อาจจะเห็นว่าโอประชาชนเนี่ยทำกันแบบนี้ รัฐบาลก็น่าจะลงมาดูแล ถูกไหมถูกต้องไหม ประชาชนอย่างมากก็ช่วยออกแรงเฉยๆก็ได้ ไม่ใช่ว่าเออไปเก็บเงินครอบครัวละหนึ่งล้าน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  อ่า แล้วประชาชนมันมีรายได้ดีเหรอครับ มันไม่ได้มีรายได้ดีนะทุกคน คนในสปปลาว นี่ผมแค่อยากจะให้พี่น้องฝั่งไทยหรือ เอฟ ซี ผมได้เห็นว่าระบบการพัฒนาในประเทศลาวมันไม่พัฒนามันล้าหลังเพราะอะไร ก็ทุกคนอย่างที่เห็น ถ้าเป็นเมืองไทยครับ โอ้โห งบประมาณรัฐตู้มเข้าไปใส่ อ่า ทั้งรถคุงรถเครนแป๊บเดียวเสร็จแล้ว อันนี้ถนนนี่สร้างสองปีกว่า น้องเพิ่งจะเสร็จ ตามในคลิปทุกคนฟังคลิปนะ เพราะว่าต้องรอเงินบริจาค บางทีก็เก็บเงินสมทบทุนทำบุญทำบุญได้เท่าไหร่ ได้ก็ไปซื้อปูนไว้ซื้อทรายไว้ อันนี้คือความสามัคคี อ่า รัฐบาลบอกว่ามันเป็นความสามัคคีของคนลาว มันไม่ใช่ความสามัคคีครับ มึงไม่มีความรับผิดชอบ ถ้าพูดแบบแบบเทพโยนะ มึงไม่รู้จักหน้าที่ของมึง มึงมีหน้าที่คือบริหารประเทศ ดูแลความยากจน พัฒนาชุมชนหมู่บ้านทำยังไง เงินเขาบริจาคไปเท่าไหร่ ต่างต่างประเทศ ในแต่ละปีในรัฐบาลลาวประเทศลาวนี่ สปปลาวนี่ พึ่งพาเงินบริจาคจากต่างประเทศเพื่อจะพัฒนานะ หวังพึ่งพาซะส่วนมาก อ่า อันนี้คือผมอยากจะพูดให้ เอฟ ซี ฟัง พี่น้องฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาด้วยนะครับ สบายดี สวัสดีครับ